สวัสดีค่ะ เกรียงศักดิ์เมล็ดและท่อนพันธุ์หญ้าอาหารสัตว์นะคะ วันนี้จะพามารับชมหญ้ามูราโต้ทูนะคะอ่ะ ลักษณะกอหญ้าเป็นแบบไหนนะคะ เข้ามาดูใกล้ๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ อ่าหญ้ามูราโต้นะคะ มีความทนนะคะ แข็งแรงมาก ทนต่อการเหยียบย่ำแทะเล็มได้หมดเลยนะคะ เป็นหญ้าที่แข็งแรงทนทานกว่าหญ้าชนิดอื่นนะคะอ่า ลักษณะใบนะคะก็จะมีขนขึ้นตามใบนะคะ เล็กน้อยนะคะหญ้าก็ตรง ตรงนี้ค่ะมีความคมนะคะ มีลักษณะใบยาวนะคะ ใบเรียวยาวนะคะ แตกกอแตกพุ่มเหมือนต้นกอตะไคร้อะค่ะ
สามารถแยกต้นออกไปปลูกได้
สามารถแยกต้นนะคะ ออกไปปลูกได้ค่ะ เนี่ยค่ะ เวลามันกอใหญ่แล้วก็เราก็สามารถแยกต้นนะคะ ออกไปปลูก ไปปลูกเป็นหลุมเป็นหลุมก็ได้นะคะ
ปลูกปักดำ
ปลูกปักดำมาค่ะ นี่นะคะ ลักษณะของมูราโต้นะคะ ท่านไหนที่ยังไม่เคยรู้จักมูราโต้นะคะ ก็เป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ แต่นี้อาจจะอันนี้ทดลองปลูกอยู่หน้าบ้านนะคะ อาจจะแห้งเหี่ยวไปบ้างนะคะ เนื่องจากไม่ได้รดน้ำมันนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าระบบน้ำดีนะคะ มูราโต้ของเราจะแตกกอแบบสวยงามมากนะคะ เขียวเลยแหละ แตกพุ่มเขียวชะอุ่มอยู่ได้ทั้งปีนะคะ ปลูกครั้งเดียวก็อยู่ได้หลายปีเลยนะคะ ค่ะ ทนต่อการแทะเล็มเหยียบย่ำของสัตว์ของวัวควายได้หมดเลยนะคะ มูราโต้นะคะ ท่านใดสนใจก็ โทรมาสอบถามได้นะคะ ค่ะ วันนี้พามารับชมเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
เทียบเทียบหญ้า